ครับก็มาเจอกันอีกแล้วกับดรแมนนะครับ Uncle Man สอนกลนะครับโอเค come back again yes Uncle Man โอเคอ่ะตอนนี้เรามีไพ่อยู่อย่างนี้นะครับอ่าไพ่ธรรมดาธรรมดานะแล้วมันสลับกันอยู่อ่า black red red black red black red black โอเคก็คือดำดำแดงแดงมันสลับกันอยู่นะครับอ่าเราจะตัดกันไปตัดกันไปอ่านะครับนะครับตัดไปตัดกันไปโอเคตัดยังไงก็ได้โอเคตอนนี้เราจะมาหาไพ่นะครับอ่าไพ่นะครับจำให้ดีนะ อันนี้คืออ่าแปดโพธิ์ดำ King ข้าวหลามตัด eight spades and and king of uh, diamond โอเค put here วางไว้อย่างนี้เลยนะครับเอาวางไว้นี่นะตัดนะครับเออนะครับตัดไปเลยนะครับตัดไปเลยอ่าครับอย่างนี้โอเคอ่ะแล้วก็ตอนนี้เรามาวางไว้นะครับวางไว้สองสองกองเอาลงไปสองโอเคโอเคอ่าอ่าอย่างนี้อ่าตอนนี้เราก็จะมาดูอ่ามันก็มาอยู่ปั๊บเราหงายขึ้นมาดูครับตอนนี้มันเป็นสีดำใช่ไหมอ่ามันจะมีตัวเดียวที่เป็นสีแดงนะครับเออนี่นี่ king นะเมื่อกี้ king ใช่ไหม king สีแดงโอเคแล้วฝั่งนี้มันก็จะเป็นสีแดงแล้วก็จะมีตัวสีดำตัวเดียวนะครับสีดำตัวเดียวมันอยู่ตรงไหนนี่ไงแปดโอเค king กับ eight of spade and king of diamond เนอโอเคอ่ามันทำได้ยังไงมันทำได้ยังไงโอเค how they do how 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 to do how to do ก็คืออย่างนี้นะเราเอ่อกรีดไพ่ให้มันเป็นสลับกันไปเลยเออนะครับอ่าให้มันเป็นแดงกับดำสลับกันไปเลยนะครับพอกรีดกรีดมาเรียบร้อยแล้วเรามันก็จะเป็นไพ่สลับกันอยู่งี้นะครับแดงดำแดงดำแดงดำดำแดงแดงแดงดำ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 แดงแดงดำดำอยู่อยู่งี้นะครับโอเคเมื่อเสร็จแล้วก็มาตัดไปนะครับตัดไปตัดแบบนี้นะครับตัดแบบนี้นะครับตัดแบบนี้ตัดแบบนี้โอเคเราจะหยุดตรงเมื่อไหร่ก็ได้โอเคตอนนี้เราหยิบมานี้ขึ้นมานะครับหยิบตัวนี้ขึ้นมาอันนี้คือสองโพแดง two of heart and three of club สองอ่าโพแดงแล้วก็สามดอกจิกนะครับนะครับเมื่อกี้นี้เมื่อกี้นี้เราจับขึ้นมาอย่างนี้นะครับตัวตัวสองขึ้นก่อนนะครับแล้วก็ตัว สามสามมาที่สองนะครับ เวลาลงเราเอาตัวนี้ลงไปก่อนนะครับ เอานี้ลงไปนะครับ แล้วค่อยเอานี้ลงตามนะครับ อย่าสลับผิดนะครับ จากนั้นเสร็จก็เอาทั้งหมดนี้ on of this uh, type over here โอเคนะครับ จากนั้นก็ตัดนะครับ ตัดตัดตัดก็ตัดดูให้มันเลยไปนะครับ เออ ให้มันเลยไป แล้วก็ลงไปอีกนะครับ เออตัดเข้ามาอีก ตัดอย่างนี้นะครับเอ่อตัดจนพอใจแล้วก็ จากนั้นเสร็จแล้วก็ลงไปนะครับ ลงไปอย่างนี้นะครับ เนี่ย เนี่ย ลงไปอย่างนี้ You cannot miss you cannot miss โอเค อ่า โอเคนะ ตอนนี้เรามาดูว่า อันนี้มันมันดำนะ Now it's red. Oh, no no it's a black. I have only one red. Okay, one red. I don't know where where is it. The red, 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 red. Oh, here two. Ah, two. Uh, two of red. Now now come red. Ah, this this type is red. กองนี้มันจะแดงหมดนะครับ มันจะมีตัวสามดอกจิกอยู่ตัวหนึ่งนะครับ เป็นสามดอกจิกตัวเดียวเท่านั้นที่เป็นสีดำนะครับ อืมเออ นี่ไงสามดอกจิก <laughs> โอเค สองโพแดงและก็สามดอกจิก Three of club and two of heart. โอเค <laughs>